สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แอดจะมาเล่าเรื่องย่อ The Wonderful Wizard of Oz หรือว่า The Wizard of Oz นะคะ แต่ก่อนอื่นเลย ทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจแอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารด้วยค่ะ มาเริ่มกันเลย สาวน้อยโดโรธีอาศัยอยู่กับลุงและป้าที่น่าเบื่อในเมืองแคนซัส มีแต่หมาน้อยโตโตเท่านั้นที่เป็นเพื่อนเล่นที่ดีที่สุดของเธอ วันหนึ่ง พายุไซโคลนได้พัดเอาบ้านทั้งหลังที่มีเธอและโตโต้อยู่ลอยไปยังเมือง Munchkins และทับร่างแม่มดแห่งตะวันออกที่ปกครองพวก Munchkins อย่างใจร้ายตายพอดี โดโรธีจึงกลายเป็นวีรสตรีโดยไม่ตั้งใจ แม่มดใจดีแห่งแดนเหนือบอกโดโรธีว่าทางเดียวที่จะกลับไปยังเมืองแคนซัสได้ คือต้องไปขอให้พ่อมดออซแห่งเมืองมรกตช่วยและเธอยังได้มอบรองเท้าเงินคู่หนึ่งให้โดโรธีด้วย โดโรธีจึงออกเดินทางไปยังเมืองมรกต ระหว่างทาง ได้เพื่อนร่วมทางหลายตัว ได้แก่ หุ่นไล่กาที่ไร้สมอง หุ่นกระป๋องที่ไร้หัวใจ และสิงโตที่ขี้ขลาด ทั้งหมดร่วมเดินทางไปกับโดโรธีเพื่อหวังให้พ่อมดออซบันดาลสิ่งที่ตัวเองขาดหายไปให้ และต้องผจญภัยมากมาย จนกระทั่งไปถึงเมืองมรกต ที่เมืองมรกตพ่อมดออซได้แปลงร่างครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อมิให้โดโรธีและผองเพื่อนได้เห็นตัวจริง พ่อมดอีสบอกว่า ถ้าอยากให้ช่วยจะต้องไปสังหารแม่มดชั่วแห่งแดนตะวันตกที่ปกครองพวกวิงกี้ก่อน โดโรธีและผองเพื่อนจึงออกเดินทางไปยังดินแดนตะวันตก แม่มดชั่วแห่งดินแดนตะวันตก ทราบข่าวจึงส่งพลพรรคออกมาจัดการกับโดโรธีและผองเพื่อน ทั้งหมดได้รับมือกับพลพรรคของแม่มดด้วยความสามารถของตัวเอง โดยไม่ตั้งใจ และสุดท้ายโดโรธีเองก็ทำให้แม่มดชั่วละลายด้วยการสาดน้ำใส่ เมื่อทุกคนกลับไปหาพ่อมดออซ พ่อมดออซก็พยายามบ่ายเบี่ยง จนโตโต้ดึงฉากกั้นออกมา จึงทำให้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงแล้ว พ่อมดออซเป็นแค่ตาแก่ห่วยๆคนหนึ่ง จากโอมาฮา ที่เดินทางด้วยบอลลูนหลงมายังเมืองมรกตและหลอกชาวเมืองว่าตนเองเป็นผู้วิเศษจึงได้ปกครองเมือง พ่อมดออซได้มอบของวิเศษที่ตนมั่วขึ้นมาให้แก่ผองเพื่อนของโดโรธีทุกตัว ผองเพื่อนคิดไปเองว่าได้ของวิเศษมาเติมเต็มสิ่งที่ตัวเองขาดหายไปแล้ว ก็มีความมั่นในตัวเอง ทั้งที่จริงแล้วของวิเศษเหล่านั้นเป็นแค่สิ่งของธรรมดา และพ่อมดออซก็ไม่มีอิทธิฤทธิ์อะไรเลย พ่อมดออซพยายามช่วยโดโรธีกลับบ้านด้วยการสร้างบอลลูนขึ้นมาใหม่ แต่ดันเกิดอุบัติเหตุทำให้พ่อมดออซลอยขึ้นไปกับบอลลูนคนเดียว โดโรธีได้รับคำแนะนำให้ไปหาแม่มดดีแห่งแดนใต้เพื่อช่วยเธอกลับบ้าน ทั้งหมดจึงออกเดินทางไปกับโดโรธี เมื่อไปถึงโดโรธีจึงได้รู้จากแม่มดว่าที่จริงแล้วเธอสามารถใช้รองเท้าเงินของเธออธิษฐานเพื่อกลับไปเมืองแคนซัสได้ เธอจึงกลับบ้านได้ในที่สุด